ครับ สวัสดีพี่น้อง โอ้โห นี่ครับ เที่ยวแรกเลยครับที่บ่าวโชคมาครับ เทื่อเดียวครึ่งโลครับ ครึ่งโลหรือโลหนึ่งนี่แหละครับ ปาด มาตรฐานครับ เที่ยวแรกครับพี่น้อง น้ำลงแล้วกะหมานคือเก่าครับ จริงครับ บ้านนี้เขาเอิ้นบ้านหยังก่อน
บ้านบก
บ้านบก
บ้านบุงบก
บ้านบุงบกนะครับ ตำบลโคกม่วงกันปะ ตำบลโคกม่วง อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภูครับ อาจจะเป็นเขตรอยต่อระหว่างอำเภอศรีบุญเรือง บ้านบ่าวโชคนะครับ ครับ มื้อนี้ก็แวะมาเบิ่งน้ำกันเลยมาถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ บรรยากาศการยกยอนะครับ หรือบ้านเฮาก็เอิ้นว่ายกสะดุ้งนะครับ มื้อนี้น้ำเป็นนิ่งๆ จักหน่อยครับ น้ำเป็นนิ่งๆ จักหน่อยมื้อนี้
7-8 ขีดละ
เอาละ เที่ยวนี้ครับ แดงปะ โอ้ คือครับพี่น้อง
กว่ากัน
มื้อนี้เป็นสีเบาๆ ลงเนาะ
จ้ะ น้ำลงปลา
ครับ น้ำลง
แห้งๆ เนี่ย
น้ำลงแล้วมื้อนี้มันแดดพร้อมล่ะผมว่า มื้อนี้ส่งแดดครับ แดดเกือบมืดมื้อ
สั่งไปตากแดดอยู่นี่มันเลยบ่ถึก
แม่นบ่
มาแล้ว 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 มาแล้ว
เอาละ ได้อยู่ เคลียร์อยู่พี่น้อง พอได้ พอได้ พุ้นนะ พุ้นนะ ปาด ทั้งพุ้น ทั้งพุ้น พุ้นนะพี่น้อง พุ้นนะ ทั้งพุ้นเครื่องโลพี่น้อง หนูเล็กถามเรื่องรายได้นะ ตั้งแต่ยกมานี่บ่แม่นได้หมื่นกว่าแล้วบ่เนี่ย
หมื่นกว่าอยู่ค่ะ ยังบ่ยัง
มันไปทางใด
มันใส่ก็
ใส่ไปนำเนาะครับเนาะ
อยากแน่
แม่น ใส่กินไปนำครับผม ใส่จ่าย แต่ว่าถ้าบ่ได้มีปลาแบบนี้ก็ เฮาก็ต้องไปหาแนวใหม่แม่นบ่
จ้า
ก็ดีครับผม มีรายได้ช่วงน้ำท่วมเนาะครับเนาะ ได้มาใส่ไปครับพี่น้อง บ่ว่าแต่ไผ
ช่วงหลังๆ มานี่ก็บ่ค่อยได้ขายค่ะ มันปลาหลายแล้ว คนก็กินหลายแล้วนะ
อ๋อ ปลาหลายแล้ว
ในมื้อละพัน มื้อละ 500-600
ก็ดีแล้ว นี่เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดสิเบิ่งนี่ครับ การเฮ็ดสะดุ้งครับเนี่ย ขาเหยียบครับเนี่ย ยกขึ้นได้ครับ ทุ่นแรงได้ครับพี่น้อง จะได้ครับ เอาละ พอได้ครับผม เอา หลังนี้เอาจักครึ่งโลแหน่เป็นหยัง
หลังนี้ละมัน
แม่นแม่น มื้อนี้บ่ได้ท่องคาถาบ่เนาะ เอา ครึ่งโลครับ เที่ยวนี้ครับ พุ้นน่ะ อุ้ย ส่งหนักครับพี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย บ่มีจักโตพี่น้อง บ่เป็นหยังครับ บ่เป็นหยังครับ คือสิบ่โชคร้ายไปทุกเที่ยวดอก
มันไปกองอยู่ทางใต้ละสิ ซุมมัน
โซ่กล้องเด้อ โซ่กล้องเด้อ ปู
โซ่กล้องเด้อ เพิ่นว่าพุ้นน่ะ เอา <laughs> เอา บ่เป็นหยังครับ ชีวิตต้องดำเนินต่อไป <laughs> บ่ได้ก็เอาลงใหม่
หาตัว
ผู้อยู่ทางล่างเป็นจั่งใดน้อ ทางล่างพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ยืนอยู่เทิงต้นไม้พุ้นนะครับ
เสียงอีหวาน เสียงอีหวาน
หมานบ่เที่ยวนี้ เอาละ อุ้ย คืออยู่ได้ล่ะ โอ้ หมานหมานครับพี่น้อง หมานหมานครับ ได้ซ้ำนี่ 10 เที่ยวก็ได้หลายโลอยู่ครับเนี่ย 10 เที่ยวก็ได้บ่แม่น 3 โลเลยครับเนี่ย
นี่ประมาณ 3-4 ขีด
4 ขีดเนาะ ครับ ได้เที่ยวละ 3-4 ขีดก็ดีครับผม
โอ้ย มันหักแล้วนะ แม่นบ่
จวด โอ้ย เป็นนำพ่อใหญ่โศกตัวนี้ เออ ครับ พอได้ยกครับพี่น้องนี่ครับ ปลาซิวครับเนี่ย ซิวแก้ว เมื่อวานเอาไปตาก 3 โลครับ ทอดกินแซ่บๆ ครับ ครับ ก็เป็นวิธีหาอยู่หากินแหละครับพี่น้อง ผู้ซื้อไปก็เอาไปเฮ็ดกินนะครับ ก็เฮ็ดได้หลากหลายเมนูครับ หมกก็แซ่บครับ ตากแห้งทอดก็กินกับข้าวเหนียวก็แซ่บครับ หมานบ่ หมานบ่ ยกโซ่แน่ ยกโซ่แน่ <laughs> เอา มีอยู่ละ มีอยู่ละ เที่ยวนี้ละ
ของพวกยายพุ่นน่ะ
แม่นบ่
แม่น
เอา นี่ละ ถือคือกันละนี่ เที่ยวนี่
มันไม่มี
บ่มีเตี้ย
ครับผม
เอา เอา
อันโดนๆ ยังมา
ย้ายไหมใหม่ตัว
จ้า อันโดนๆ ยังมาแต่ละบาท
โอ้
เขาพวกยาย
โอ้ คนยกหลายตัวนี่
ยกหลายอยู่ครับ
ครับ บ่ต่ำกว่า 20 คนครับ
อันมาอยู่เห็นมันยังโดนๆ มันยังมาเป็นบาท
อ๋อ โดนๆ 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 มาเทื่อนึง
บ่ถือก็สิถืออยู่หม่องพุ่นละ
ครับ ทางพุ่นก็คือกันครับ ก็เป็นบางช่วง แม่น เป็นบางช่วง
โอ้
ช่วงได้ก็ได้ ช่วง
เพิ่นว่าบ่เห็นบ่ถือว่าซั่น
มื้อนี้มันแดดครับ
จ้า
มื้อนี้มันแดด บ่เขาคือว่าแบบบดๆล่ะปลาซิวมันอย่างแล่นดี
โอ้
แดดๆมันลงใต้
โอ้ แต่พอมันถือก็ยังมื้อเช้าก็ยังมื้อแลงเนาะ
ครับ เย็นๆผิวน้ำมันจะเย็นมันก็จะขึ้นมานะครับ
มันอยู่ลึก
ครับประมาณนั้นล่ะ
น่ะบ่มีหยัง
บ่มีหยังครับก็เป็นบางช่วงครับพี่น้องเป็นบางช่วงครับ
เป็นนั่น
เปิดเบิ่งได้บ่ครับนี่
จ้าเปิดเบิ่งโลด
นี่ครับเพิ่นหามาแล้วนะครับนี่
ได้อันเปิดเบิ่งโลดเลยนะ
โอ้นี่ในถุงนี่บ่ครับ
จ้า
อ๋อครับ ก็ได้อยู่ประมาณ2 โลนะครับ ประมาณ
พอ
ฝนลิ้นลิ้นแห้งถือดีเขาว่า แม่นฝนลิ้นจังน้อยบดบดนี่ถือดีครับ บ่สั้นกะคนยกหลายมันก็เบิด <laughs> ประมาณนั้นล่ะ
ก็เบิดไปน้ำมันบ่
ครับ คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
หกเท่าไหร่ล่ะ
60
60
60
65
65อุ้ยเพิ่นยายยกสะดุ้งเสยนะครับพี่น้อง
65ปีหน้านี่
ครับ แข็งแรงนะครับนี่คุณยายเนี่ย
ไปพ่อสอนั่นล่ะ
พูน่ะบ่แม่นสะดุ้งน้อยๆได้ครับนี่สะดุ้งใหญ่เลยครับ พูน่ะอู้ยเอาพอได้ตัก
เฮ้ยบ่มีจักตัว
บ่มีจักตัว ครับ แข็งแรงครับ คุณยายครับ ผู้เฒ่าบ้านเฮาแข็งแรงครับ อายุ60 70ก็หาเก็บเห็ดเก็บหยังนะครับ หาเก็บเห็ดยกสะดุ้งยกย่อนะครับ สู้ๆครับคุณยายสวัสดีครับขอบคุณครับครับพี่น้องก็เป็นวิถีชีวิตนะครับ หาอยู่หากินกันไปครับบ้านเฮา พอได้กินพอได้ขายครับเหลือหลายก็ขายครับ ตอนนี้ก็โลละ40-50 บาทนี่แหละครับ
เบิ่งคนเฮ็ดทาง
ครับบ่าวโชคอาจจะซื้อน้ำแม่วัน2 โลครับผมมื้อนี้ก็โลละ50 บาทนะครับ ครับผมแซ่ไปก่อน ครับ
บ่ขาดบ่เกิน
เรียกขึ้นแล้วเอาเสียไปเกินบัด
ครับ สามตัว เห็นไหมครับหลังเนี่ย
นั่นน่ะโอ๊ยตาควายตาควายตาควาย
เอาละพอได้ เอาไปไปหนูเล็ก
ตาควายตาควายตาควาย
สามตัว สามตัวก็เอาตัวปลาได้เนี่ย
ตาควายตาควายตาควาย
เห็นไหมครับพักไว้โดนแล้วหนูเล็ก
สองตัว
สองตัว
ไปเรียกเพี้ยนไปเรียกเพี้ยน มันแดดเราจะทานนี่มันแดดมันจะไม่ค่อยถือ
ครับ นะครับคลิปนี้บ่าวโชคขอบคุณพี่ๆน้องๆครับที่ติดตามรับชมครับ ก็เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ เมื่อได้อากาศดีๆนะครับจะพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับมาย
ไม่รู้ลูกแต่ส่งมาหมู่บ้านนี้มันถือ
กแบบได้หลายๆนะครับ
มันแรง
มื้อนี้ก็พอได้อยู่ครับ
ทำไม
ว่านคนนี้เบิดลักเอาสามตาแล้วว่านเนี่ย
ครับรุ่นครับผม จวดเอาละ พอได้ตักครับ
มันถึง ขามันถึงพื้น
ถามถึงอยู่แต่ว่าด่างผิดทางวะ
ผิดกระซังมันมาคือเก่า
คือเก่า
พ่อใหญ่จัดไปนั่น
จั่ว
เอาละได้ตักอยู่ครับ ครับบ่าวโชคก็ได้นี่ครับ2 โลครับ ครับ เอาไปตากแห้งครับพี่น้อง ครับก่อนครับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องทุกคนครับที่ ติดตามรับชมให้กำลังใจครับไปพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
หรือขี่รถ